นเมืองทองดักไปเมลวิน เมลวินรอตัวเติมครับสไลด์ต่อมาเติมขึ้นมาด้วยจตุรพัฒน์แล้วไหลมาลูกนี้สวยครับปรเมศล็อกแล้วโอ้โห บอลมาหลุดไปครับพงยองกิน จตุรพัฒน์เปิดมาตรงกลางจับได้ซ้ายยิงแล้วก็โอ้โหโดนไม่ดีครับพยายามจะยิงนะฮะแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบแล้วจะโดนสวนด้วยครับทิ้งมาอะไรครับ ดูดูลิมารอตัวเติมคณิสรเติมมาแล้วแต่ไม่ยอมครับปาติกสตราครับสไลด์ทิ้งออกไป
อ่านดีนะครับ กวาดบอลทิ้งออกไปได้ก่อนที่ดูดูลิมาจะพลิกหนีไปได้ แบ็กชาวฟิลิปปินส์ครับ จอห์นแพทริกสตาลก็น่าจะได้ดวลกับดูดูลิมาทั้งเกมนะครับ
เอาละครับดูดูลิมา จังหวะนี้คลองบอลแล้วจะพลิ้วหนีเข้าซ้ายกดโอ้โหโดนไม่ดี มากับบอลได้น่ากลัวเลยครับแต่ว่ายิงไม่ตรง
จะคล้องบอลหนีแต่ว่าบอลมันเหมือนไม่ค่อยเชื่องเท้าเท่าไหร่สุดท้ายยิงหลุดออกนอกกรอบไปครับหม่งเช็ดมาดีแล้วครับแล้วเนี่ยแตะอ้อมตัวของทรงวุฒิมาได้มีฮงจองคืนนะครับมาช่วยซ้อนเอาไว้แต่ว่าเนี่ยครับทำให้มุมมันไม่เปิดเท่าไหร่ ตรงนี้พยายามจะล็อกหนีฮงจองคืนนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายบอลหลุดออกนอกกรอบไป
หนึ่งสองมาสวยมากคคณะยังเกี่ยวอยู่คคณะไหลปรเมศก้มหน้าเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไปตรงตัว โอ้โหเสาไกลนั้นเปิดแล้วครับแต่ว่าปรเมศลูกนี้ปั่นโดนผิดเหลี่ยมไปหน่อย
บอลมันก็เลยไปตรงตัวของธนชัยครับโอกาสจบของเมืองทองที่ใกล้เคียงที่สุดเกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะครับเล่นกันสองคนยอดเยี่ยมมากครับ ปรเมศกับคคณะดูจังหวะปรเมศโยกหลบมาดีแล้วนะครับแล้วจริงๆอ่ะทางฝั่งขวาเนี่ยตัวเลือกถึงสามคนเลยนะครับถ้าจะปาดไปให้เพื่อนร่วมทีมแต่ว่าเหลี่ยมนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ขอยิงเองครับ
ครับจตุรพัฒน์พื้นที่เพียบแล้วก็เมอร์วินขอข้างในเปิดมาลูกกุณิชาโอ้โหไม่ตรง มาที่จุดนัดพบแล้วครับแต่ว่าแปรลูกนี้หลุดกรอบไป
ถ้าเข้ากรอบขึ้นมาจากระยะตรงนั้นนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงมากนะครับจังหวะปาดเข้ามาของจตุรพัฒน์ที่เติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับแล้วก็โอ้โหพื้นที่เวลาเพียบเลยครับให้บอลจังหวะแรกครับปรเมศแล้วทำให้จตุรพัฒน์ได้เติมขึ้นมาเล็งเป้าแล้วนะครับโอ้โหนี่เปิดมาจุดนัดพบได้ดีแล้วด้วยครับจตุรพัฒน์แต่ว่าสุดท้ายเมลวินโรเรนเซ่นยิงหลุดออกนอกกรอบเองก็โดนเร่งเข้ามาด้วยนะครับทำให้จำเป็นต้องยิงเร็ว
พาทริกสตรา ให้คคณะชูมือขอกันอยู่ครับตัวหลังว่างด้วยจตุรพัฒน์ซัดเองเลยโอ้โหไปตรงตัวครับ อู้วันนี้นี่ถือว่าเขามีโอกาสหลายครั้งเลยครับทั้งการเปิดและก็การยิงจังหวะนี้ด้วย
เอี้ยวตัวพยายามจะยิงให้มันเข้าเสาไกลแหละครับแต่ว่าโดนไม่เต็มเท่าไหร่
พิชามองยังไม่ยิงครับออกมาที่อบอส อบอสคือมาพิชาโยนแล้วครับโยนแรงแล้วก็ลูกนี้บอล ไปตกบนหลังคาตะข่าย
นี่ถ้าโยนเบากว่านี้สักนิดหนึ่งนี้ได้ลุ้นเลยนะครับจังหวะโยนมาของพิชา นิดเดียวเท่านั้น
ไม่เข้าใจกันแล้วครับกับเมวินแต่ว่ายังมีพิชาครับอ่านจังหวะแล้วดักไว้ได้ คคณะ ย้อนคืนกลับมาครับทรงวุฒิ พาทริกสตราวหยอดมาสวยมากปรเมศดูดลงแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหธงมาไหม ธงมาไหมหันไปมองไม่ดีใจครับ หรือว่าดีใจอย่างนี้ดีใจครับกองเชียร์เฮหนึ่งศูนย์ครับเมืองทองขึ้นนำครับ
โอ้โหแม้ว่าบอลจะชิดตัวแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ยิงเข้าไปจนได้เลยครับจังหวะดูดบอลลงเนี่ยคือบอลมันไม่ได้อยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่ามันแทบจะอยู่ข้างๆตัวเลยแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ยิงเข้าไปจนได้ครับเป็นประตูออกนำให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ โอ้โหหลุดกับดักล้ำหน้าของนครราชสีมาขึ้นมาได้และจับบอลแรกลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ตรงนี้ออกบอลมาน่าจะไม่ล้ำเลยครับจังหวะทะลุมาครับของปรเมศจับเนี่ยครับโอ้โหบอลมันแทบจะย้อนไปแล้วด้วยซ้ำนะครับยังตวัดยิงจนได้ครับแล้วก็การวางขึ้นมาของจอห์นแพทริกสตาร์ต้องถือว่าแม่นเลยครับน้ำหนักไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็ยังดีพอที่เป็นประตูนะครับบอลค่อยๆหนีมือของธนชัยเข้าไป เนี่ยย้อนหลังไปแล้วครับยังตวัดยิงได้
ก็ต้องรอดูครับเพราะว่าเรามี วี เอ อาร์ สามมิติอยู่แล้วนะครับวัดแนวดิ่งลงมาครับ
เข้าในลีกนี่ยิงเท่ากับทั้งคคณะแล้วก็เอมิลโรบักที่เจ็ดประตูไม่ได้ลำหน้าไปก่อนครับปรเมศยังศูนย์ศูนย์ครับ
เป็นปรเมศปรเมศโอ้โหดูความเร็วครับปรเมศปรเมศมาเร็วจีข้างหน้าขออยู่ไหลย้อนมาลูกนี้พาทริกสตาร์ตวัดยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้โหโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งของเมืองทองครับที่หลุดลอยไป
ซึ่งก็ต้องชมตั้งแต่ปรเมศแล้วนะครับนี่ฉีกหนีผู้เล่นของนครราชสีมามาได้สองคนก่อนจะตบมาให้กับจอห์นแพทริกสตาร์ครับยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบ โอ้เนี่ย พาบอลหนีขึ้นมาครับปรเมศแล้วก็เลือกหักมาให้กับจอห์นแพทริกสตาร์ขวาสุดน่ะมีคคณะนะครับแต่ว่าจอห์นแพทริกสตาร์น่ะหุบเข้ามาตรงกลางแล้วก็เลือกจบเองนะครับยิงลูกนี้ หลุดออกนอกกรอบไปครับก็เป็นโอกาสลุ้นครั้งที่สองของเจ้าตัวแล้วนะครับจอห์นแพทริกสตาร์
จังหวะยิงเนี่ยบอลมันห่างตัวไปหน่อยนะครับกับเท้าหลักก็เลยคุมบอลไม่ได้ คืนกลับมาใหม่ดูดูลิมา ดูดูลิมาไหลมาสมเกียรติ สมเกียรติไปเองเอาแล้วครับตัวหลังไม่ล้ำนะครับจังหวะทะลุมาแล้วก็โอ้โหโดนอัดผู้สิน กวักมือลุกขึ้นมาครับโอ้โห อู้จังหวะล็อกของเกรกคูล่าลูกนี้ได้ลุ้นเลยนะครับ แล้วไปโดนหวดด้วยครับผู้สินปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยว วี อาร์ ก็ต้องเช็คแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่เปิดตั้งแต่จังหวะแรกนะครับเกรกคูล่าพยายามจะล็อกไปจนถึงติดเส้นหลังเลยครับเนี่ยสมเกียรติโดนขวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เป็นเกรกคูล่ามาเก็บได้ โอ้ตรงนี้ครับอาบอสโตซาโกนอฟ ก็พยายามจะยั้งตัวเองไว้แล้วนะครับอาบอส
เขาหาก่อนเมวินตรงกลางมีพิชาซ้ายมีไหมไหลมาลูกนี้เติมขึ้นมาเองมาที่ปรเมศก่อนครับปรเมศเข้าขวาซัดโอ้โหหายเลยครับโอ้โหยิงหนักจริงๆครับปรเมศครับลูกนี้ธนชัยเอาไม่อยู่ครับหนึ่งศูนย์แล้วครับเมืองทอง
คราวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับหลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเคลียร์เลยครับลูกยิงของปรเมศอาจวิไลประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ทำให้เขายิงเท่ากับคณะแล้วก็เอมิลโรบักนะครับ มีประตูเกิดขึ้นจนได้ครับที่ทันเดอร์โดมสเตเดียม ยิงสุดสวยเลยครับปรเมศอาจวิไล ดูจังหวะขึ้นนำของเมืองทองอีกครั้งหนึ่งครับ ค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมาทางซ้ายสุดครับปรเมศโดนอีจองชอนขวางอยู่นะครับโอ้โหแล้วโยกหาช่องยิงได้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับธนชัย เนี่ยครับรับบอลมาแล้วก็ ลากจี้เข้ามาโยกนิดเดียวครับปั่นลูกนี้เสร็จเลยครับ
โอ้ซัดได้หนักมากนะครับโอ้โหเลยที่ว่า กดเข้าข้อเลยครับดูครับปรเมศโยกเข้าขวาเนี่ยโอ้โหดูครับ โอ้บอลนี่เข้าข้อดีเหลือเกินครับยิงคมมากครับปรเมศครับ ประตูออกนำมาแล้วครับสำหรับเจ้าถิ่นครับเมืองทองยูไนเต็ด
หลังจากนี้เกมก็น่าจะเปิดมากขึ้นครับเอาเข้าจริงเนี่ยตั้งแต่ออกสตาร์ทมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเกมของนครราชสีมาก็ดูดีขึ้นนะครับ
ทางฝั่ง สุโขทัยได้ ครับ
เป็นโอ้โหคณะจิ้มเข้าไปเฉยเลยครับสองต่อศูนย์แล้วเจ้าตัวยิงเข้าแบบงงๆครับโอ้โห
ห้านะครับ
แม่น้ำหนักไม่แรงแต่ว่าทิศทางดีครับเบียดเสาเข้าไปเลยคือธนชัยเองก็คงงงนะครับจังหวะยิงของคณะกลายเป็นประตูให้กับเมืองทองนำไป สองศูนย์ แล้วครับลูกที่แปดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับในเกมลีก คือเหมือนจังหวะจะไปกักกับศิรดนัยครับคณะสุดท้ายนี่กลายว่าเจ้าตัวได้ยิงนะครับแล้วก็โอ้โหบอลมันดีพอที่จะ ไหลเข้าประตูไปด้วย สองศูนย์ เลยครับ ดูครับพาบอลขึ้นมาชุดนี้ครับเอมิลโรบักให้มาที่ปรเมศ เนี่ยคือเหมือนเงื้อจะยิงตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับโอ้โหแล้วจิ้มเข้าไปเลยครับคณะ คือศิรดนัยเนี่ยจะยิงทีแรกแล้วก็บอลมันทะลักมาเข้าทางของคคณะพอดีเนี่ยครับเกี่ยวมาได้โอ้โหจิ้มด้วยซ้ายเข้าไปครับ
คือมันสุดเหยียดจริงๆนะครับนี่ก็พยายามเรียกว่าจิ้มให้มันพ้นตัวไปก่อนครับ <laughs> แล้วเหลี่ยมมันดีซะด้วยครับโอ้โหค่อยๆไหลเข้าไปครับแล้วดูท่าดีใจครับ โอ้สองศูนย์ไปแล้วครับ